รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยทุกคนจะมองออนว่าแบบเคยออนดูดีอ่ะออนแบบเป็นแอร์ไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศษเหรียญมาแล้วเคยเอารถเข้าไฟนันมาแล้วเคยเข้าลงจำนางมาแล้วเขาแบบขนมอะไรอ่ะน้องขนมเปี๊ยะเหรอเราก็แบบ ไม่ใช่ค่ะพี่ลองทานก่อนนะเราก็เชียร์ก็ไม่มีลูกค้าซื้อวันหนึ่งขายได้สิบชิ้นเราก็แฮปปี้แล้วถ้าออนไม่อดทนถ้าออนไม่สู้ไม่มีวันนี้จริงๆอยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอะ่ะเรามีร้านในกรุงเทพอะ่ะเจ๋งปะอะไรอย่างเงี้ยนะสนับสนุนโดยมิสูบิชิมิราชสโน๊ o เกล สถาบันความงามเมกกคลินิกโฟร์มสซีวิลล่าหัวหิน C DIP Innovation ถ้่าฝันของคุณคือการได้เปิดร้านกาแฟร้านเบเกอรี่แต่จะมีสักกี่คนที่ทำมันได้สำเร็จอายุน้อร้รัของเราวันนี้เธอคือผู้หญิงที่เดินตามความฝันอย่างไม่หยุดนี่งลาออกจากการเป็นแอร์มาเปิดร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ล้มลกุกพลุกคลานมามากมายแต่วันนี้เธอคือผู้สร้างตำนานขนมพายที่ได้รับความนิยมอย่างมากจนสามารถสร้างยอดขายได้ถึง100ล้านบาทด้วยวัยเพียง29ปีนักชนพรเพื่อวัฒน,นาคุณสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้ารายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้กับธุรกิจ a อพ i ิ s Bakery ที่มีขนมพายแสนอร่อยกว่า14ชนิดแป้งบางนุ่มหอหุ้มไส้ชั้นดีอบจนหอมอร่อยส่งตรงถึงลูกค้ากว่า28สาขามียอดขายมากถึงวันละ1,000 10, 0ชิ้นแต่กว่าจะเดินตามความฝันได้สําเร็จอย่างทุกวันนี้เธอต้องใช้เวลาถึง3ปีในการฝ่าฟันปัญหาต่างๆมากมายเส้นทางความสําเร็จของเธอจะเป็นอย่างไรตามพิธีกรของเราไปพบคําตอบกันเลยครับ ฮัลโหลอ่าตัวดีไว้วันเนี้ยยิบต้องยิบต้องยิบนี่วันนี้มาเดินห้างทั้งทีพี่แต่งตัวดีอย่างคำเนี้ยดูดีแบบเป็นสไตล์แบบว่าผู้บริหารโดดเด่นที่ได้รับรางวัลจาก CEO Award เดี๋ยวบอกใครไปไม่ให้บอกเหรอเขาไม่ให้บอกแต่ว่าพี่ไม่ใช่คนที่โนนะครับคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยตัดวิดีอาร์ให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันด้วยไม่ชอบพูดแต่ชอบชว์ไปชมมาพอเลยครับ รอบ5ปีนิตยสารมีนิตยสาราเพื่อคนธุรกิจก็ได้จัดงาน FiF t h Me a n n i v e r s a r y CEO a w a r d ขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้กับผู้บริหารที่มีความโดดเด่นด้านบริหารจัดการองคอนน์กรในสืสาขาธุรกิจซึ่งงานนี้พิธีกรหนุม่มรายการอายุนาอยล้านของเราคุณก้องอัครรัตนนิติพลกรรมาการผู้จัดการบริษัทมัชลูมเทเลวิชั่นจำกัดก็ได้รับรางวัลมีอวอร์ดในสาขาไอทีแอนด์มีเดียด้วยค่ะขอขอบคุณกับรางวัลน,นี้ครับสุกขอบปีในการทําง,งานที่ผ่านมาเนี่ย บางทีมันก็เว้นคว้างไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามาถูกทางหรือเปล่าแต่นี่ไม่เป็นเหมือนเราคงม,มาถูกทางบ้างแล้วน่ะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำงานที่ดีต่อไปก็ต้องขอบคุณคุณท่านมากมากครับขอบคุณครับขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารทั้ง10ท่านด้วยนะคะและรางวัลน,นี้จะเป็นกำลังใจให้เหล่า CEO ขับเคลื่อนองค์กรเพื่อพัฒนาธรุรกิจและสังคมต่อไปค่ะ เดนนี่ไม่โชว์จริงๆเลยเนี่ยเอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบโมไม่ชอบปวดจริงๆเลยเนี่ยขนาดนี้เลยอ่ะต้องขอขอบคุณมีแมกกาซีนมากๆเลยมันจะเป็นแรงบันดาลใจพวกเราในการทำรายการเพื่อธุรกิจต่อไปนะครับนอคนไลร้ลอยจริงๆด้ว่ยไหนๆก็ได้รางวัลไปแล้วนะคะตอนนี้กลับมาทำงานต่อนะคะอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะคะเป็นอดีตแอร์โฮสเตสเก่าแต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะพี่ก้องค่ะยิปพามายืนอยู่หน้าฉันท่านพระรามสามเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีอะไรลงมาแลนดิ้งตอนนี้ เ,เพราะว่าเขาไม่ได้ทำแอชีพไอฮอลเซตแล้วแต่ว่าเขามาขายพายแต่เป็นพายร้อยล้านโโค่ะโวันนี้เราลยมาเยี่ยมร้านของเขาครับใช่ค่ะและคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้หญิงหลายคนนะครับ<ช>กับการทำแบบว่าขนมหวาน<ช>ทำพายสวยงามและสามารถสร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านได้ยุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะก A ับเดฟลิสเบเกอรี่ค่ะนี่กาถึงร้านค่ะไปชิมกันเลยดีกว่า,าไปหาธุรกิจเพื่อคุณผู้ชมไป,ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะกันชิมด้วย <S <S <c oughs> น้องสาวจ้ะพอจะเจอคุณออนอยู่แถวนี้ไหมครับ <c oughs> น้องสองน้องสาวนิี่ไปครับโ <c oughs> อ้โหสว,วัสดีค ด, <laughs> ดูแลเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนรุ่นใหม่จริงๆด้วย <c oughs> การเป็นแอร์ฮสเตสเนี่ยมันเป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะครับอยากบอกว่าเป็นนางฟ้าบินไปนูน่นบินมานี่ทำไมถึงเลิกมาขายขออย่างนี้ล่ะครับเอ่ออย่างมีธุรกิจเป็นของตัวเองและอย่างหนึ่งคือสุขภาพเสียค่ะเพราะว่าเราเป็นสายการบินต่างชาติจะเป็นผู้หญิงทํางานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยกค์าหรือแบกอะไรพวกนี้คือทําเองหมดเลยออกมาทำขายเนี่ย <c oughs> ยอดขายจะต้องตกใจครับ3ปีได้เงินเท่าไหร่คะสามปี100้อยล้านบาทค่ะ อ้ใช้เวลา3ปีสร้างยอดขาย100ล้านบาทแล้วขายพายนี่คุณบอกว่าไม่ใช่พายบอกว่าอันละประมาณ2 3 0 0นะคะพายชิ้นละเท่าไหร่คะพี่ออนคะชิ้นละ29บาทค่ะ29บาทครับงั้นขอถามไอ้29บาทเนี่ยจะทำยอดขาย100ล้านเนี่ยต้องขายวันหนึ่งกี่ชิ้นนะครับอ๋อวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ10,000ชิ้นนะคะ10,000ชิ้นห่งหมื่น0 0 0ชิ้นน่าสนใจมากต้องศึกษาใกล้ๆใกล้ๆขนาดนี้ไม่พอต้องใกล้ขนาดนี้ค่ะอยากใกล้กว่านี้ค่ะพ ผมเข้าไปลองชิมน่ไยได้เลยค่ะยังไงเชิญเลยค่ะโอ้ขายเงินล้านมันมีทั้งหมดกี่ไซส์กี่แบบะครับสี่ไซส์ค่ะพี่อ่อนแนะนำเลยละกันค่ะว่าสัวนขายขายที่ที่สุดอันนี้ก็จะเป็นขายหมูแดงค่ะเป็นเบสเซลเลอร์ค่ะขายดีที่สุดอันนี้คือเบสเซลเลอร์หมูแดงผลิตประมาณ4ี่0ถึง600 0ชิ้นค่ะขายวันละสี่พชิ้น ความอร่อยของไก่หมูแดงของเราเป็นไงครับของเราใช้หมูคุณภาพดีค่ะและเครื่องเทศเราสั่งนําเข้ามาจากฮ่องกงแล้วก็แป้งบางส่วนก็สั่งนําเข้าเหมือนกันค่ะคะเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของฮ่องกงซึ่งออนดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติคนไทยอะค่ะคุณออนอคิดค้นเองใช่ค่ะ อันนี้งาดำค่ะอันนี้ไสเยอะมากลองลองลองบีดดูได้เลยค่ะครับอร่อยมากงาดำอร่อยค่ะลูกค้าช็อคคือเราใช้งาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะบางที่อย่างเงี้ยเขาจะใช้งาผสมถั่วแดงซึ่งใช่มันก็จะมีเพราะว่าอย่างงาเงี้ยค่ะโลหนึ่งแพงแต่มันดีต่อสุขภาพลูกค้าบางคนก็แบบงา20ชิ้นอย่างเดียวขายได้วันละกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็วันหนึ่งประมาณ7-800ชิ้นสำหรับของหวานถือว่าขายดี มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกซึ่งแต่ละประเทศก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไปเรามาดูกันสิคะว,ว่าพายที่ได้รับความนิยมในแต่ละประเทศมีอะไรกันบ้างอเมริกันพายพายไส้ผลไม้ชีสครีมและช็อกโกแลตจากสหรัฐอเมริกาเอ็มปนานดาสพายเนื้อหมูจากชิลีเชฟเพิร์ดพายพายเนื้อแกะจากประเทศอังกฤษทาทาเดอซันติอาเกลอ,อัลมอนด์พายจากสเปนและพายไส้หมูดแดงต้นตำรับจากฮ่องกงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคิดค้นขนมพายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้บ้างรับรองว่าต้องได้เป็นอายุน้อยๆ้ายล้านแน่ๆเลยแหละค่ะโอ,อ้ว้าวายฮ่องกงมนจริงๆสุดมาก ใช่เยอะมากเลยอะเพราะว่าคือเราเน้นไส้ค่ะสำหรับตอนนี้คนรักษาสุขภาพเขาจะแบบเป็นห่วงเรื่องว่าเอคาร์บไฮเดรตไฮค์าหรือแล้วเราก็จะเน้นว่าเออแป้งบางแล้วก็ทายทุกชิ้นของเราก็ทำมือทั้งหมดด้วยอะค่ะทำมือทั้งหมดอรีงเนี่ยนะฮะถ้าเป็นคนอื่นก็ใช้บอกว่าเป็นเครื่องจักรมันก็จะบอกแต่ถ้าเครื่องจักรอย่างเนี้ยค่ะหนึ่งเครื่องหนึ่งชั่วโมงผลิตได้หกพันชิ้นแต่มันทำไม่ได้แบบที่ออนต้องการก็เลยได้ใช้มือต่อไป ปัจจุบันตอนนี้มีกี่สาขาครับทประมาณ2ี่กว่าสาขาค่ะรวมแฟชส์แล้วค่ะเป็นของเรากี่สาขา1ิามค่ะยากมาก่นจะเป็นทุดียากค่ะคือลูกค้ากว่าจะมายอมรับแบรนด์เราเนี่ยยากมากเมื่อก่อนขายชิ้นละ9ก้าบาทยังไม่มีคนมองเลยใช่จริงๆค่ะเมื่อก่อนขายต่ำกว่าทุนแบบอยากให้ลูกค้าซื้อเพราะว่าเราทําเองมาขายชิ้นละ9ก้าบาทขายเองลูกค้าไม่มองใช่เพราะฉะนั้นแต่ปัจจุบันนะมีคนมาขอซื้อซื้อแบรนด์ของเราอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันมันมันภูมิใจมันยากนะ การลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญเป็นพื้นฐานไปสู่ความสำเร็จทั้งหมดปาโบปิกสโซจากความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยากมีร้านเบเกอรี่เธอต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสัรคครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้มีร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองอะไรที่ทำให้เธอตามความฝันได้สำเร็จช่วงหน้าคาดไม่ได้ครับมันเป็นการทุบมาเข้าตัวเองอ คือเราคิดว่าแบบทำไงดีถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปแล้วชีวิตตื่นขึ้นมาเสิร์ฟชากาแฟแค่นั้นหรอมันไม่ใช่คือชีวิตมันต้องมีต่อเราไม่ใช่บบว่าวนเวียนอยู่แค่นี้มันไม่ได้อะไรอย่อางนี้อยุน้อยร้อยล้านชมคุณผู้ชมร่วมสนุกดูรายการแล้วก็ไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้านผู้ชมดี5ท่านจะได้รับทีโอ้เชอ์มูลค่า500บาททางขนมไทยร้อยล้านจากร้านเอพิสเบเกอเลยค่ะ ว่าแบบเคยออนดูดีอ่ะไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศษเหรียญม,มาแล้วเคยเอารถเข้าไฟนซ์ม,มาแล้วเคยเข้าลงจำนำมาแล้วคือคนรอบตัวออนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าออนเคยเป็นแบบนี้มาจอนอยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอ่ะเรามีร้านในกรุงเทพอ่ะแต่งป้าอะไรอย่างเงี้ยจากความฝันของสาวนครสวรรค์ที่ลาออกจากแอร์โฮสเตสเพื่อมาเปิดร้านเบเกอรี่ชีวิตจริงต่างจากความฝันเพราะเธอต้องพบกับปัญหาต่างๆมากมาย ธอก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างไรไปพบคําตอบกันเลยครับนี่น้องยิบครับจากอาชีพในฝันแอร์โฮสเตสสาวที่เป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนตอนนี้เป็นนักธุรกิจสาวร้อยล้านผมก็มีความฝันอยากจะเป็นแอร์เขาบ้างหรอคะนรเป็นยังไงคสนุกค่ะเพราะว่าออนเป็นของสายการบินต่างชาติซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยเด็กใหม่ได้บินประเทศที่แบบไกลๆก่อนเลยไฟแรกของออนคือไปเมกาซึ่งแบบเป็นไฟที่แบบ เหนื่อยมากเป็นไฟแรกจริงๆแล้วเราก็ยังแบบเด็กใหม่ไม่รู้เรื่องคือมันมีเรื่องสนุกบนเครื่องเยอะกว่าที่จะตัดสินใจเนี่ยทิ้งอาชีพที่ผู้หญิงไฟฟันนะคะที่ได้เงินเดือนเป็น4ี่0 0ื่นบาทเนี่ยต่อเดือนอะ่ะมันมันเป็นการทุบมะเข้าตัวเองอะ่ะคือเราคิดว่าแบบทาไงดีถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปแล้วชีวิตตื่นขึ้นมาเสิร์ฟชากาแฟแค่นั้นหรอมันไม่ใช่เราต้องมีครอบครัวเราต้องแบบคือชีวิตมันต้องมีต่อ เราไม่ใช่ว่าวนเวียนอยู่แค่นี้มันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะได้ข่าวว่าไม่ได้มาทําพายเลยยังค่ะความฝันแรกเราจบแล้วเราทําได้แล้วอันที่ 2, 2> คืออยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟก็คือไปเช่าพื้นที่ตอนนั้นก็จ่ายอยู่เดือนหนึ่งประมาณ3ามหมื่นห้าใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค15ตารางเมตรเล็กๆเ,เ,เราคิดว่า4ี่หมจบเราพอแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยมันต้องใช้ตังกี่บาทครับตอนที่ออนทําร้านกาแฟมันเกือบ2ล้านค่ะจากร้านในฝันของเราลงทุน2ล้านบาทไม่ทราบว่ารายได้จากการขายกาแฟ ตอนนั้นมันได้เดือนประมาณเท่าไหร่วันละแปดร้อยโอ้ยเจ็บอ่ะตรงนี้ไหรอแปดแายเป็นบอกว่าบางวันฝนตกก็คือขายไม่ได้เลยก็มีน้ําท่วมน้ํารั่วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันมีโหมดอะค่ะเราพลาดเพราะว่าหนึ่งคือตรงนั้นร้านกาแฟเต็มเลย และ2เราจะไปเทียบอะไรกับร้านกาแฟที่แบรนด์ใหญ่ๆและอีกอย่างคือเทสของกาแฟเราอาจจะยังไม่ได้ด้วยเพราะเราไม่ได้เป็นคนดื่มกาแฟอยู่อ่ใช่อันนี้อันนี้เป็นส่วนหลักใช่อันนี้สําคัญมากๆเลยครับสำหรับการทำธุรกิจเราจะต้องรู้เรื่องนั้นอย่างชัดเจนแล้วก็ค้นหาข้อมูลใช่ทำดิสเน่แพนเป็นอย่างดีค่ะอยู่อย่างนั้นมากี่เดือนกี่ปีครับอุ้ยทนอยู่เกือบปีครึ่งค่ะขาดทุนยับค่ะอ้มันไม่กล้ามันไม่กล้าอยู่ดีทิ้งออกไปเลเนะเพราะเราลงทุนมันเหมือนจะรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาจากแแล้ว เปิดร้านแล้วตอนที่เปิดร้านก็ชวนเพื่อนมาที่ร้านว่าแบบไอ้แกนโอเพนนิ่งเรารู้สึกเราภูมิใจแล้วอยู่ดีๆถ้าเราปิดไปมันเหมือนกับว่าแบบอายเขาเนาะทูซีอ่ะทําต่อไปทั้งที่มันขาดทุนระหว่างนั้นก็คือเราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าไม่รอดแล้วเราก็เลยแบบเดินหน้าเขาหาห้างเราก็เลยมาเปิดร้านเป็นคอนซ i g เมนต์ ใช่ค่ะเป็นคอนไซมนต์กับห้างก็คือเราขายได้เท่าไหร่ห้างหักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกลายเป็นว่าขายดีเพราะเราไปขายเองวันหนึ่งได้สองหมื่นใช่ก็เลยกลายเป็นว่าขยายไปหลายสาขามากโดยใช้แค่ตู้เคสเนี่ยค่ะจากหนึ่งสาขากลายเป็นสิบสาขาเป็นสิบภายในระยะเวลาแค่สองเดือนสองเดือนใช่สาขาเจ๊งค่ะเจ๊งปิดเหลือหนึ่งสาขาเหมือนเดิมเซนทันก็บอกว่าโทรหาออนว่าถ้าออนยังขายอย่างเงี้ยอยู่ยอดขายอย่างเงี้ยเอาออกนะเครียดนะเครียดค่ะเครียดเพราะว่า ก็เครียดไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นลนแล้วเนาะตอนนั้นก็ลน,ล,ลนแล้วเพราะว่าอย่างเขาบอกเนี้ยอีก15วันมันจะถึงสิ้นเดือนแล้ว เราก็เครียดเราก็ต้องหาระหว่างนี้โอเคขายเค้กไป15้าวันเขาบอกว่าเค้กมันไม่ได้เรื่องแล้วเปลี่ยนเป็นคุกกี้คุกกี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นขนมปังพวกขนมปังลูกเกดขนมปังอะไรที่แบบคนไทยกินกินอะไรเงี้ยเหมือนต่อเหมือนตออทอกซิเจนที้ตัวเองตอนนั้นคือบอกว่าแค่หายใจไม่คันเนาะมันต้องรีต่ออากาศให้ตัวเองจริงๆคือเราลองลองทุกอย่างจริงๆครับไม่มัฟฟินหรืออะไรคือถ้ารู้ว่ารู้จักเอพิมาตั้งแต่แรกคือไขยมนเยอะมากกว่าจะมาจุดเนี้ยความฝันของหญิงสาวร้านเค้กแสนสวยกับความเป็นจริงไม่เหมือนกัน โดยสิ้นเชิงค่ะทุกคนจะมองออนว่าแบบเฮ้ยออนดูดีอะ่ะออนแบบเป็นแอร์ออนแบบแต่งตัวดีออนนู่นนี่นั่นออนพูดตรงๆว่าไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศรหรียดมาแล้วเคยเอารถเท่าไฟแนนซ์มาแล้วเคยเข้าลงจำนำมาแล้วคือคนรอบตัวออนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าออนเคยเป็นแบบนี้มาก,ก่อนแล้วจุดก้าวโดดที่สำคัญจริงๆที่ทำให้เราเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ยมันคือจุดไหนครับ ตอนนั้นมีโอกาสได้ไปฮ่องกงแล้วเพื่อนพาไปกินที่นึงเป็นพายซึ่งอร่อยอร่อยมากเป็นพายที่ไม่มีอยู่ในเมนูซึ่งคนถ่ายไปสั่งกลับบ้านเราก็เลยแบบโอเคซื้อกลับบ้านมาให้น้องสาวกินน้องสาวบอกเจ๊ออนทําไมไม่ทําแบบนี้เราก็แบบช่วงนั้นคือมันเครียดอะคะ่ะใหม่คิดว่าเจ๊ทําได้ทุกอย่างเหรอเราไม่ใช่ว่าเราคิดแล้วเราจะทําอะไรได้เลยแต่โอเคจุดพอมันจุดตันแล้วอะ จุดตันแล้วแบบทําก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมั่นใจหรือยังครับว่านี่จะเป็นโปรดักต์ร้อยล้านของเรายังค่ะ,ะเราก็รู้สึกว่าแบบเอาไปขายก่อนอก็วางอย่างดีเลยค่ะวางแล้วแบบเออซื้อไม่คะ้าบาทเขาก็ยังไม่ซื้อกันเลยเขาแบาบขนมอะไรน,น้องขนมเปี๊ยะหรอเราก็แบบไม่ใช่คับพี่ลองทานก่อนนะเราก็เชียร์ก็ไม่มีลูกค้าซื้อวันหนึ่งขายได้1ิชิ้นเราก็แฮปปี้แล้วมันมีแวบหนึ่งไหมที่บอกว่าไอ้ขายวันละได้วนัวนละ9ชิ้นเนี่ยฉันน่าจะกลับไปเป็นแอร์ อย่างเดิมดีกว่าจริงค่ะเยอะเป็นความคิดนี้เยอะมากเพื่อนนะดูใน Facebook วันนี้จะบินไปอัมสเตอร์ดัมวันนี้ไปเวียนนาวันนี้ไปยุโรปรู่นี่นั่นแล้วเราสองทุ่มเข้าห้องทําขนมเสร็จดีสี่ถึง6กโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับไปนอนแป๊บหนึง่ง้วต้องขับรถเอาขนมไปขายซึ่งแบบทําไมต้องมาทําแบบนี้ จะต้องขายมันต่อไปแล้วลต้องทาขนมต่ออยากให้ที่บ้านภูมิใจยอยากให้หนึ่งคืออยากให้ที่บ้านภูมิใจสองก็คือแบบอยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอะ่ะเรามีร้านในกรุงเทพอะ่ะเจ๋งป่ะอะไรอย่างเงี้ยคนเราสามารถทําตามความฝันของตัวเองได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะใช้มันเป็นวิชาชีพหรือไม่ก็ตามกับภาดชนสลดัด จากความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยากมีร้านบเบเกอรี่เธอต้องฟันฝ่าอุปสัตค์ครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้มีร้านบเบเกอรี่เป็นของตัวเองแนวคิดในการทำธุรกิจของเธอคืออะไรช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับออนคิดว่าถ้าออนไม่อดทนถ้าออนไม่สู้ไม่มีวันนี้จริงๆถ้าออนแบบกิฟต์อัพตั้งแต่ตอนที่ออนแบบเริ่มทำใหม่ๆหรือ,ออาจจะกิฟต์อัพตั้งแต่2ปีที่แล้วออนก็ไม่มีวันนี้ อออนนก็มมีควาฝัย่างแรกที่ออนจะฝากผู้หญิงทุกคนเลยนะคะคือ1เชื่อมั่นในตัวเองถ้าคุณคิดว่าคุณทําได้อดทนอดทนไปสักระยะหนึ่งออนคิดว่าทุกคนประสบความสําเร็จจากสาวนาครสวรรค์ที่เดินตามความฝันของตัวเองเพื่อมาเปิดร้านเบเกอรี่เธอใช้เวลาเพียง3ปีสู่ความสําเร็จกับเจ้าของธุรกิจขนมพายห0 0ล้านเธอมีแนวคิดในการทําธุรกิจอย่างไรเราไปฟังคําตอบพร้อมๆกันเลยครับ ที่ว่าอะไรคือปัจจัยสําคัญนะครับที่ทําให้พายหมูแดงของเราเนี่ยกลายเป็นพันๆหน่หมื่นชิ้นทุกวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยออนไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องมาร์เก็ตติ้งออนทำไม่เป็นเราแค่ชอบทําอาหารชอบทําขนมเราเน้นเรื่องคุณภาพอะค่ะคือเราใช้ของที่คุณภาพดีแล้วเวลาลูกค้าทานนะเวลาที่ออนเอาไปให้ใครชิมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชอบเขาชอบเขาก็สั่งลูกค้ากลับมาเยอะเราขาย9บาทอยู่สาวเดือนแล้วเพิ่มมาเป็น19จาก19เป็น25 และจาก25เป็น29จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะจุดเปลี่ยนที่สําคัญนะครับผมว่าใครๆหลายคนก็ทําอาหารอร่อยได้ทําขนมอร่อยได้แต่ไม่ใช่จะขายได้หมื่นชิ้นต่อวันทุกๆคนเนี่ยครับมันทํายังไงเราถื้นสามารถทำอย่างนี้ได้ครับเราเราขยายโดยการเปิดแฟรนไชส์ค่ะขายยังไงให้ใครไปขายให้เราครับ ออนขายเองค่ะลูกค้าคนแรกที่มาซื้อคือลูกค้าที่ทานขนมเราประจําเขามาซื้อของเราแล้วคราวนี้เขาไปเปิดปุ๊บพอเพื่อนออนที่เขารู้ว่าคนนี้ได้เปิดก็อยากจะได้ก็มาซื้อส่วนมากจะเป็นคนรอบข้างก่อนสาขาที่เท่าไหร่ยอดขายที่เท่าไหร่เราถึงบอกตัวเองได้ว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้วออนพูดตรงๆว่าตอนที่ออนคิดว่ามาถูกทางแล้วเพิ่งปีนี้ค่ะเพิ่งขยายสาขาที่ประมาณแบบ1 0สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมาเยอะค่ะกว่าจะแบบเริ่มมีคนรู้จกักเราไปแค่ยือนอย่างเดียวลูกค้ามาซื้อไม่ต้องเชียร์แล้ว คือคลูกค้ารู้ว่าขนมเป็นของที่ไหนร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยวิธีในการประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจ้อยล้านเนี่ยครับจากความฝันของคุณผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งเจ้านครสวรรค์ <c oughs> ต้องทำยังไงอดทนคะ่ะถ้าออนไม่อดทนถ้าออนไม่สู้ไม่มีวันนี้จริงๆถ้าออนแบบกิฟต์อัพตั้งแต่ตอนถึงตอนที่ออนแบบเริ่มทําใหมๆ่ๆหรืออาจจะกิฟต์อัพตั้งแต่2ปีที่แล้วออนก็ไม่มีวันนี้ มาถึงวันนี้ได้แล้วเนี่ยยิ้อยากให้พี่ออนฝากถึงคนที่เขายังคงพยายามอยู่โดยเฉพาะคุณผู้หญิงในคนที่มีความฝวมันเหมือนพี่ออนอย่างแรกที่ออนจะฝากผู้หญิงทุกคนเลยนะคะคือ1เชื่อมั่นในตัวเองถ้าคุณคิดว่าคุณทําได้อดทนไปสักระยะหนึ่งออนคิดว่าทุกคนประสบความสําเร็จบางคนเปิดธุรกิจมา6เดือนคิดว่าเฮ้ยไปไม่รอดแล้วค่ะทุน6เดือนฉันปิด ถ้าคุณต่อไปอีกปีหนึ่งอ่ะคุณอาจจะรวยเป็น10 20ล้านมันก็เป็นไปได้ออนคิดว่าถ้าทําได้แบบนี้ค่ะอย่างที่ออนพูดไปรับรองว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนฝันก็ยังคงเป็นฝันแต่เราต้องสร้างมันให้เป็นจริงด้วยตัวของเราเองเช่นเดียวกับสาวนครสวรรค์คนนี้ที่เดินหน้าไล่าตามความฝัน แม้จะต้องเจอกับปัญหาล้มบางท้อบ้างแต่เธอก็อย่างสู้อดทนรอวันที่ความสำเร็จจะมาถึงและวันนี้ความฝันของเธอก็เป็นจริงกับธุรกิจขนมพายที่สร้างรายได้100ล้านบาทอายุน้อยร้อยล้าน a p r i l s ส b k k r y y ณทนพรเอื้อวันทนาคูณบนโลกนี้มีกี่ล้านคนมีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไปแต่จนเหลือสักกี่ร้อยคนที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่สู้ฝ่าฟันผานคนนับล้านจนเจอจากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมาเป็นร้อยเขาดีดียังไงกันแต่ถามตัวเองว่าคุณจะทำอย่างนั้น